กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ peng กะสิพาพี่น้อง ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็ตกพี่น้อง โอ้ยฝนตกมานี่เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มื้อนี้นางก็จะใส่บทบาทแบบว่า เออ ใส่เสื้อกันฝนปั่นรถถีบไปเฮ็ดงานพี่น้อง ฝนมื้อนี้ก็ถือแบบว่าปรอยๆแต่ว่ามื้อวานนี่แบบ ตกอย่างแรงเลยพี่น้อง เออมื้อนี้ก็ แบบอ่าน้ำหมอกนิดๆนั่นนะพี่น้องก็เลยแบบว่าเออพอเปียกๆแจ๊ะๆนั่นล่ะพี่น้อง เออมื้อนี้ก็เลยแบบว่า นางก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงเนาะ ออกออกบ้านแต่เช้าหลังจากไอ้ไปส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนแล้วล่ะพี่น้องแล้วก็ แม่ย่าก็มาส่งอยู่เรือน เออ ตัวเองก็ อ่า ปั่นรถถีบไปเฮ็ดงานปกติเนาะ แบบว่า ตอนเช้าเช้าหั้นแม่ย่าเพิ่นก็ มามารับเอาลูกสาวหั้นน่ะ ไปส่งเข้าโรงเรียน ตัวเองก็ไปส่งลูกเข้าโรงเรียนนำกับแม่ย่านั่นล่ะ เพราะว่า ไอ้ ฝนมันตกเนาะฝนมันตกแล้วแม่ย่าเพิ่นก็เลย ไปอ่าพาไปส่งหลานนั่นแหละที่โรงเรียนแม่ย่าก็บอกว่า สิไปส่งเข้าไอ้ เฮ็ดงานอยู่แต่ว่า peng ก็เลยว่าเออสิปั่นรถถีบไปเพราะว่า มันมันอยู่ไกลกันนั่นนะ ก็เลยบ่อยากให้เลายุ่งยากนำก็เลยว่าเออฝนตกพอปรอยๆนี่เจ้าของก็สิปั่นรถถีบไปเองดอกว่าซั้น พอเลิกงานมาแล้วก็ฝนก็บ่ได้ตกเดะพี่น้อง ก็แลดแจ่ม อ่า พอดีมาฮอดเรือนทีนี้ มาฮอดเรือนก็เลยแบบว่า อ่า จอดจักรถจักรยานก็สิมาเฮ็ดกับคงกับข้าวมื้อนี้เมนูของเราก็คือ ตำไอ้หัวไชเท้าพี่น้องแทนบักหุ่งพี่น้อง เพราะว่า คิดอยากกินตำบักหุ่งมาตั้งแต่โดนโดนแล้วล่ะเพราะว่าบ่มีบักหุ่งนะ บ่ได้กินปีนี้ได้กินตำบักหุ่งจักเทื่อบุคิดว่าได้กินตำบักหุ่งเทื่อหนึ่งอะล่ะพี่น้อง เออได้ซื้อมา แต่โดนแล้วล่ะ มื้อนี้ก็เลยคิดอยากอีกก็เลยเอาหัวอันนั้นหัวไชเท้ามาตำแทนบักหุ่ง พอเลิกงานมาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงคนเดียว เออ เพราะว่าอยู่ต่างแดนก็แบบว่ากินไผกินมันจั่งซั้นเบาะเพราะว่า อ่า ผัวไปทางเมียไปทางเนาะบ่ได้อยู่นำกันกลางวันกลางเว็นหั้นนะ อยู่นำกันก็สิประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แบบ อืม อยู่กันก็คือสิผิดกันซ้ำนะพี่น้อง กัดกันคือแมวนี่ล่ะ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาฮอดนี่ก็ขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมที่มาเข้าชมและติดตามเด้อพี่น้อง